Det som hände i Sverige är att de har stängt internetstiftelse som
อืม
hand om kommunikativ press till exempel. Den har också ut pengar. Och då har de stängt internetstiftelse för att de tar del av intäkterna och de menar att det här är inte
อ่า รบกวนอีกแล้วนะคะ
Så de har
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
tvåhundratio miljoner.
เบื่อยังไงก็ต้องทำต่อค่ะอันนี้ ไม่ค่อยมีเวลาเลย งานยุ่งมาก
Internetstiftelsen vad jag förstår ska ha tjänat på att, att ha och administrera
คุณบังออนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยขออภัยนะคะ ขอรบกวนเพื่อนๆอีกนะคะ ก็ แค่ยกของมาก็เพื่อนก็บอกไปว่ายน้ำอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณปัดไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ก็เดินผ่านเลยนะ นี่กะพอยกของออกมาจะมาไลฟ์สดเขาก็บอกว่าไปว่ายน้ำไหมเขาบอกว่าแล้วบอกขออีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยทำหน้าตาละห้อยให้เขาสงสารไง <laughs> โอ้ยทำไมงานเยอะแท้วันๆน้องภูสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ว่าก็ต้องหาเวลามานะคะว่า เขารู้แหละว่าเราต้องไลฟ์นะ แต่เราไม่มีเวลาเนาะเราทำงานงานเยอะน่ะ กว่าจะเสร็จ <laughs> เขาไปข้างนอกอันนู้นอันนี้อันนี้ซื้อนู่นนั่นทำนี่วันนี้ตำน้ำพริกด้วยเลยตำกว่าจะเสร็จนะทำน้ำพริกใส่ตู้เย็นไว้ทานเองนะคะ เพราะว่าขาดไม่ได้นะคะ คนไทยต้องทำน้ำพริกนะคะ น้องภูสวัสดีจ้านะคะ จากอ่าคุณปัดไทยนะคะ สวัสดีค่ะคุณมังออนนะคะ ขอบคุณมาก ก็ที่เป็นรู้สึกร้อนนี่คือร้อนพริกนะคะตำพริก <laughs> พริกผงแล้วก็ตำปลาทูเพิ่งเสร็จนะ ล้างมือโอ้ยออกร้อนเลยนะคะ นั่นแหละ ทีนี้ ก็ถือไอ้ไม้สามง่ามนี่แหละอ่าไม้สามง่าม <laughs> จะมาไลฟ์สดนั่นแหละแกก็บอกว่าไปว่ายน้ำใช่ไหมมาดิแล้วก็บอกว่าขอแค่ครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยฉันขอครึ่งชั่วโมงเพราะเมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วเนาะงานทั้งวันเนาะ ไปกับเขานั่นแหละหมดวัน เขาก็เลย เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือครึ่งชั่วโมงก็ต้องครึ่งชั่วโมงจริงๆนะพอใกล้หกโมงเนี่ยเราต้องลงก่อนก่อนที่เขาจะมาบอกเรา <laughs> ถ้าเขาบอกเราเราเหมือนจะเสียความรู้สึก <laughs> แล้วก็ชิ่งลงก่อนนะก็เขาจะขอ standby นะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะที่ให้กำลังใจจริงๆนะวันนี้เยี่ยมได้บ้างนะคะไม่ได้ได้ตลอดนะเพราะว่างานเยอะอะคือเรา ต้องพาเข้าไปวันนี้ไปเดินทะเลตั้ง สามสี่ ชั่วโมงก็เสียเวลาตั้ง สามสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ไม่ว่าอะไรคือทำอะไรก็ได้ที่สบายใจแล้วก็ ที่เราทำได้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะอันนี้ขอบคุณนะคะสองท่านที่ให้กำลังใจอยู่นะคะ อุ้ย ไม่มีลมเลยเพื่อนๆเอ้ยมืดตื้อเงียบ ลมก็ไม่มี ร้อนมากเลย อากาศร้อนมาก ขอบคุณนะคะ สอง love สอนลางไลค์ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ก็ยังให้กำลังใจ
Befolkningen har halverats eller minskat
อ๋อ
tredjedel än vad den var på sextiotalet. Så de har inte så mycket inkomster. Många bostäder står också tomma och de kallar, vill ju göra det här till en moralisk fråga också, kallar det här för en typ av
<coughs>
kolonialism då. Så.
<chuckles> มีคนบอกว่าเห็นคุณลุงเขาสงสารคุณลุงน้องรจนาขอบคุณค่ะน้องภูอย่าเพิ่งไปนะให้กำลังใจป้าเพ็ญก่อนรู้สึกนอยนิดหนึ่งนอย <laughs> ภาษาวัยรุ่นนะ <chuckles> ป้าเพ็ญน่ะเริ่มจะพูดภาษาวัยรุ่นเป็นแล้วนะอะไรอย่างงี้นะมีการรู้สึกนอยนะขอบคุณผัดไทยคุณผัดไทยขอบคุณนะคะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะต้องต้องอ่านในนี้นะคะสวัสดีคุณเพนคุณมารีขอบคุณค่ะคุณรจนาขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะมาแล้วก็ขอท่านละหนึ่งไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้เพ็ญสาวไทย <chuckles> พูดตลอดเลยอยากขำตัวเองมากเลยนะ